น้องดาร์คเวเดอร์ถามเข้ามาใน channel ฟิสิกส์ครูโชติ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ และเป็นคำถามที่คงจะอยู่ในใจเด็กๆหลายๆคนนะครับ รวมทั้งครูด้วย ว่าจะทำยังไงถึงจะตีโจทย์ให้แตกครับ ก็คือวิเคราะห์โจทย์ให้อย่างละเอียดสุดท้ายได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ วันนี้จะพยายามอธิบายให้อย่างละเอียดนะ จริงๆแล้ว วิธีการ ทั้งหมดนะครับ ครูได้ถ่ายทอดลงไปในข้อสอบ ซึ่งอยู่ใน channel ครูโชติในปัจจุบันนะครับ ประมาณราวๆสัก 800 ข้อ แต่ตัวนี้ จะมาแจกแจงให้ดูเลยอย่างชัดๆกันไปเลยนะครับ ว่า หลักการมียังไงบ้าง อันดับแรกครับ เรามาเข้าใจ 2 คำนี้ก่อนนะครับคำแรกนะครับคำว่า กระบวนการ นะครับคำที่2ก็คือวิธีการโอเคนะ กระบวนการ กับวิธีการ ตัวไหนที่ต้องเป็นขั้นตอนตัวไหนที่สลับกันได้นะจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับว่ากระบวนการต้องเป็นขั้นเป็นตอนสลับตำแหน่งไม่ได้ สลับก่อนหลังไม่ได้นะฮะ อย่างเช่น กระบวนการที่เราพูดถึงก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีการ ตั้ง ปัญหา ตั้งสมมุติฐาน ทดลอง แล้วก็สรุปผล นะครับ กระบวนการเหล่านี้นะฮะ สลับขั้นไม่ได้ ต้องทำไปทีละขั้นตอน นะส่วนวิธีการสลับกันได้ครับ แล้วแต่ความชาญฉลาดของน้องๆ จะสลับกันยังไงก็ได้ เอาก่อนหลังนะครับ ได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการจะอยู่ใน กระบวนการอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคไหมฮะวิธีการ อย่างเช่น วิธีตั้งปัญหา วิธีตั้งสมมุติฐาน วิธีทดลอง วิธีสรุปผลจะอยู่หลังกระบวนการนี้อีกทีหนึ่งโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำโจทย์ฟิสิกส์เราต้องทำตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สลับขั้น ไม่ได้โอเคฮะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ คำว่ากระบวนการนี่อยากจะ ยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ กระบวนการของชีวิตของเราเนี่ย สลับขั้นไม่ได้ ทุกคนเริ่มเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคโบราณ ยุคอดีต คนไทยคนฝรั่ง เหมือนกันหมดเลย กระบวนการขั้นแรกก็เกิดมาใช่ไหมฮะ เป็นเด็กนะ แล้วก็ต่อมาทำไงครับ เรียนหนังสือแล้วก็ไปทำงานใช่ไหมครับ แต่ถ้าเผื่อใครสลับกระบวนการไม่เรียนหนังสือ แต่ว่าไปแต่งงานก่อนนะมันจะผิดไปหมดเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปเลี้ยงลูกเต้าในอนาคตใช่ไหมครับ เพราะว่า ไม่รู้หนังสือ ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าเรียนเสมอไปนะครับ คนโบราณเขาก็ไปเรียนในวัดบ้าง เรียนรู้วิธีการไถนาวิธีการ ทำกับข้าวนะครับกับคุณแม่ นั่นก็คือได้เรียนรู้ก่อน แล้วค่อยมีความรู้หลังจากนั้นค่อยไปสร้างครอบครัว นั่นคือกระบวนการของชีวิตนะครับ เช่นเดียวกันกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ต้องมีปัญหาก่อน นะฮะ จะบอกไว้เลยนะครับว่าปัญหานี้สำคัญที่สุดในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะ เพราะว่าถ้าไม่มีปัญหา ก็จะไม่มีจุดเริ่มต้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้ครูร้อนนะถ้าไม่มีกระบวนการก็คือโอ้ไม่มีปัญหาหรอก อดเอาอดทนเอา ก็จะไม่มีพัดลมไม่มี air condition ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามีปัญหาเนี่ย ทำให้เกิดข้อสงสัยมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเพราะฉะนั้นปัญหาที่ดีจะนำมาสู่สมมติฐานที่น่าสนใจนะครับสมมติฐานที่ดีจะนำมาออกแบบการทดลองเมื่อการทดลองที่ดีจะนำมาสู่บทสรุปที่น่าเชื่อถือ นั่นเองนะครับเป็นกระบวนการลัดขั้นไม่ได้ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ อันดับแรกครับเมื่อกี้จำได้ไหมครับกระบวนการแรกคือปัญหาครับ ปัญหาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้น การตั้งปัญหาที่ดีไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ อย่างเราเนี่ยอาจจะตั้งปัญหาแค่ว่าเฮ้ยเย็นนี้กินข้าวอะไรดีวะใช่ไหม แต่รู้ไหมครับว่าไอน์สไตน์ ตั้งปัญหาที่โอ้โหมันเจ๋งมากเลยตั้งแต่อายุ10 ขวบก็คือถ้าเขาวิ่ง แข่งกับแสง จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเขาใช้เวลา10 ปีพอ20ต้นก็ค้นพบทฤษฎีสัมพัทธภาพเพราะฉะนั้นปัญหาจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างสำคัญที่สุด ยากที่สุด ตั้งปัญหาให้ดีมันยากนะเพราะฉะนั้น ใครตั้งปัญหาได้เก่งแต่จริงๆแล้ว ในระดับมัธยมนะครับ ครูเขาตั้งโจทย์ปัญหาให้เราแล้วดีไหมฮะ นะฮะขั้นแรกเนี่ยเขาตั้งไว้ให้แล้วนะสังเกตไหมไม่ใช่คนกระจอกกระจอกธรรมดานะต้องเป็นระดับคนที่มีความรู้มากนะจึงจะตั้งโจทย์ปัญหาได้นะครับแต่โชคดี ขั้นแรกผ่านแล้วครับครูเขาตั้งให้ สิ่งต่อมาเราต้องตั้งอะไรครับสมมติฐาน เราตั้งสมมติฐานตั้งอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือตั้งแผนภาพครับ หรือหลายหลายคนอาจเรียกว่า free body diagram ก็ได้นะต่อมา เราตั้งอะไรอีกครับเราตั้ง แผนภาพแบบจำลองก็ได้ครับ แบบจำลองเหมือนกับจำลองเหตุการณ์อะไรพวกนี้นะก็คล้ายๆแผนภาพนะครับแบบจำลองโอเคต่อมาครับ ข้อ3ทดลองครับ ทดลองในโจทย์เขาเรียกว่าเป็นการทดลองทางความคิดนะครับ ถ้าเผื่อว่าเรามีเวลาเราอาจจะไปทดลองจริงก็ได้อย่างเช่นโจทย์เขาถามว่าโยนวัตถุไปด้วยมุม45องศา แล้วมันจะไปตกที่ไหนอย่างนี้นะครับ แต่ในห้องสอบแน่นอนเราไม่มีโอกาสจะทดลองขนาดนั้นถ้าทดลองขนาดนั้นอาจารย์ห้องคุมสอบคงจะวุ่นวายมากนะครับ เพราะฉะนั้น การทดลองเราทดลองด้วย สมการครับ หลายคนก็เรียกว่าสูตรนะฮะเราจะแต่จะเรียกนะครับข้อ4ครับ เมื่อมีสมการขึ้นมาแล้วเราก็ไปครับสรุปครับโดยการ คิดเลขนั่นเอง แทนค่าตอบนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักกูจะให้ตรงนี้นะครับ สำคัญที่สุดเลยในการตีโจทย์นะครับเพราะอะไรครับ การสร้างแผนภาพจำลองพวกนี้ขึ้นมาเป็นกระบวนการนะครับอย่าลัดขั้น เด็กหลายๆคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จในวิชาฟิสิกส์เพราะอะไร เพราะว่าเป็นไงครับ พอได้โจทย์ปุ๊บถามเลยอาจารย์ใช้สมการอะไรนะมันไม่ใช่การตั้งสมมติฐานนะครับสมการนี่มันเป็นการทดลองแล้ว ถามว่าคุณรู้จักโจทย์ข้อนั้นดีพอหรือยัง รู้ยังก็ปัญหาเขาถามเรื่องอะไรใช่ไหมฮะ คุณคาดคะเน เหตุการณ์หรือยังก็คือตั้งสมมติฐานขึ้นมาใช่ไหมคุณยังไม่ทำอะไรเลยคุณอยากจะได้สมการแล้ว ลัดขั้น นะครับกระบวนการลัดไม่ได้นะครับ ต่อมาครับบางคนเนี่ย แล้วใหญ่เลยอาจารย์ครับ สรุปว่ามันตอบอะไรเห็นไหมจิตใจไปฝักใฝ่แต่นะครับกระบวนการท้ายๆซึ่งไม่เป็นขั้นเป็นตอนนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาใหม่ ถ้าเผื่อว่าเราวาดภาพแบบจำลองเสร็จแล้วและทำไปปรากฏว่าทดลองไม่ผ่านหมายความว่า มันเข้าลกเข้าพงไปไม่น่าจะได้คำตอบ ทำยังไงนะครับ เมื่อเราตั้งสมมติฐานผิดเราก็ตั้งสมมติฐานใหม่นะ แล้วก็ทดลองใหม่นะกระบวนการ สุดท้ายที่สำคัญนะฮะคุณเรียกว่ากระบวนการอึดแล้วกันนะฮะกระบวนการที่5ก็คือเป็นไงวกกลับมาทำใหม่ ตั้งสมมติฐานใหม่ได้แต่ตั้งปัญหาใดใหม่ได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะครับเพราะโจทย์เขาเขียนมาสมมติว่าเขียนมา นี่ 1,000 กิโลกรัมนะเราบอกโอ้ยเยอะไป ขอเลขศูนย์ก็ตัวเดียวก็พอไปลบโจทย์เขานี่ไม่ได้นะครับ โจทย์เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเปลี่ยนไม่ได้ อย่างเช่นปัญหาในชีวิตประจำวันเรานะ เรามีปัญหาโรคเอดส์แก้ไม่ได้มันก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย โรคเอดส์แก้ไม่ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรคอันจังอะไรเงี้ย มันจะได้น่ารักขึ้นจะไม่มีปัญหามันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ไปแก้อะไรมันไม่ได้ ต้องไปแก้สมมติฐานใหม่ เอดส์รักษาด้วยสมุนไพรไม่หายไปรักษาด้วยเคมีครับเคมีไม่หายไปรักษาด้วยวิธีการอะไรก็ว่ากันไป พอจะเข้าใจไหมครับ โอเคต่อมาเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกนิดเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องสมมติฐานให้ดูกันนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาจบที่สมมติฐานนะครับเพราะว่าเมื่อเรามีสมมติฐานที่ดีแผนภาพเราสมบูรณ์แล้วเราก็จะรู้เองว่าเราจะทดลองไปยังไงนะครับหมายความว่าจะใช้สูตรไหนนั่นแหละนะครับที่หลายคนสงสัยมากว่าเฮ้ยดูโจทย์แล้วไม่รู้จะใช้สูตรไหนก็เนื่องจากว่าคุณไม่ได้ตั้งสมมติฐานขึ้นมาไงนะเข้าใจไหม นะครับเพราะนั้น เราจะพูดให้ฟังว่ายกตัวอย่างโจทย์นะฮะว่าอย่างเช่นเขาถามว่ามีลูกบอลอันนึง โยนขึ้นไปนะครับ ด้วยความเร็วต้น10 เมตรต่อวินาที มันจะสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับการวาดภาพต้องวาดอย่างนี้นะครับ ลูกบอลลูกหนึ่งนะ จากจุด A นะไปที่ B ด้วยความเร็วนะ10 เมตรนะครับความเร็วต้นเท่ากับ10 เมตรต่อวินาทีอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าต้องวาดให้จบตามธรรมชาติ เด็กๆหลายคนก็วาดอยู่แค่นี้ อย่างมากก็ v เท่ากับ10วาดเหมือนโจทย์เขาเลยนะครับ ส่วนใหญ่โจทย์นะฮะเขาจะเขียนมาให้แค่นี้ นะครับเหมือนกับฝั่งขวาตัวนี้นะฮะเพราะอะไร เพราะโจทย์ไม่ใช่ตัวอย่างนะครับโจทย์เขาต้องวาดมาให้ครึ่งๆกลางเข้าใจไหมฮะ แต่เราต้องวาดให้จบ โอเคไหมถ้าโจทย์วาดเหมือนด้านซ้ายนี่มันไม่ใช่โจทย์แล้วครับมันเป็นตัวอย่างแล้วครับเข้าใจไหมฮะ มันเป็น แบบตัวอย่างในหนังสือแล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่เราต้องวาดให้ครบสมบูรณ์ตัวนี้เป็นอะไรความเร็วปลายเท่ากับ0 เมตรต่อวินาทีอะไรก็ว่าไปนะ เพราะว่าพอหยุดอยู่ที่ตรงศูนย์ที่สุด มันจะมีความเร็วเป็นศูนย์ตรงนี้เราก็เอา ความรู้ความเข้าใจของเรามาจับโอเคไหมฮะ ถามว่าเราจะคิดแล้วผิดได้ไหมได้แน่นอนนะครับ เด็กไทยส่วนใหญ่เนี่ยคิดมากและก็เป็นรอท่องจำหมายความว่าพอครูขึ้นโจทย์ให้ก็ไม่เขียนอะไร นะครับเพราะกลัวแต่จะผิด นะไม่มีความกล้าหาญ รอแต่จะลอกครูมันก็เลยไม่เก่งสักทีเพราะฉะนั้น เราให้จำในใจไว้เสมอนะครับว่าสมมติฐานนั้นตั้งผิดได้ถ้าผิดเราแก้ใหม่นะครับอย่านั่งร้องไห้ ถ้าได้เกรดน้อยอย่าไปร้องไห้ครับเราต้องสู้ครับ คราวนี้มาดูการแทนค่ากันนิดหนึ่งนะครับเราดูแล้วรู้ว่า มีความเร็วต้นมีความเร็วปลายใช่ไหมครับมี ความเร่งโน้มถ่วงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสนใจนะเขาสนใจว่ามันจะสูงขึ้นไปได้ เท่าไหร่ก็คือ s ใช่ไหม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สมการว่า s เท่ากับ ut บวกเศษ2 at กำลัง2เห็นไหมฮะ ความเร็วต้นก็เป็น10ใช่ไหมฮะแทนค่าเข้าไป เวลาที่ใช้บวกเศษ2ความเร่งโน้มถ่วงเป็นลบ ที่2อะไรก็ว่ากันไป บลาบลานะครับเดี๋ยวครูไม่ทำต่อนะครับเพราะว่าไม่ได้เน้นเรื่องการแก้โจทย์ให้ดูเห็นไหมครับเพียงแต่ว่าจากอธิบายว่าเราก็ตั้งสมมติฐานมาแล้วสมมติฐานนี้จะนำมาสู่การทดลองเองในที่สุดนะครับ กระบวนการเหล่านี้มันจะเป็นกระบวนการที่ เป็นขั้นๆตอนไปสุดท้ายการสรุปนะฮะมันจะน่าเชื่อถือขึ้นมาเองนะครับเมื่อเราทำทุกกระบวนการได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับ โอเคไหมฮะ ตัวนี้ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นถ้าไม่เข้าใจเม้นมาถามกันต่อนะครับก็ขอบคุณน้องดาร์คเวเดอร์ที่ถามคำถามนี้ขึ้นมานะครับ โอเคครับขอบคุณที่ตามครับ